อยู่หลับได้ แต่แรกก็กลัวว่ามันจะสะเทือนสนั่นหวั่นไหวจะนอนไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ก็พอได้หลับแล้วก็ไม่ได้สนใจใครละ ไม่สนใจโลกละ <laughs> ใครจะทำอะไรก็ช่างเขาละ การหลับนี่เป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด ร่างกายเราก็จะได้พักจิตใจสมองเราก็จะได้พักหยุดการทำงานชั่วขณะหนึ่ง มีแต่ลมหายใจที่ทำงานอยู่ ตื่นมาถ้าใครได้รับได้พักผ่อนเต็มที่แล้วตื่นมาก็สดชื่นมีกำลัง นะ เมื่อคืนก็มีครูบาอาจารย์ท่านเดินทางมานะท่านมาจากจังหวัดอุบลนี่แหละไปทำภารกิจที่ลำพูนเดินทางกลับมาก็แวะมาพักด้วย ญาติธรรมที่ตามมาก็ หลายคนก็มาเป็นครั้งแรกนะครั้งแรกได้มาเห็นได้มาสัมผัสบรรยากาศ บนภูเขานะอากาศก็จะเย็นสบาย เมื่อเช้าเขาก็ทำโรงทานข้าวจี่มานะใครยังไม่ได้ชิมก็ ไปชิมเอาเลย <laughs> ชิมเอานะโยมนะข้าวจี่จากนู่นแหละ ฝีมือจาก ต้นตำรับเขา ลองดู ก็ทำความรู้จักกันไว้แล้วก็จะได้มีโอกาสถ้าไปมาหาสู่กันครั้งต่อไป ก็จะได้คุ้นเคยกันนะมากขึ้น นะการรู้จัก กัลยาณมิตรเนี่ยถือว่าเป็นมงคลนะโยมนะเป็นมงคลข้อแรกๆเลยก็ว่าได้นะ การคบบัณฑิตการคบกัลยาณมิตร เป็นต้นทางของพรหมจรรย์ด้วยซ้ำไป นะเราจะเจริญก้าวหน้าในทาง ธรรมะ ชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองก็ด้วยมี กัลยาณมิตรที่ดีนะชักชวนชักจูงแนะนำ ให้เข้ามาในจุดนี้นะจุดที่เราจะได้สร้างบุญสร้างบารมีต่อจากของเดิมที่เราทำไว้เห็นไหมบางคน ถ้าตามลำพังแล้วอาจจะไม่รู้จักไม่รู้จักวัดนี้ก็ได้ แต่เนื่องด้วยมีใครชักชวนมีเพื่อนมีญาติพี่น้องบอกข่าวต่อกันไปก็เลยได้มีโอกาสขึ้นมา เห็นไหมเราก็ได้มา ร่วมกันบำเพ็ญคุณงามความดีด้วยกันให้ทานก็ตามรักษาศีลภาวนา อันนี้เป็นทางแห่งความสุขความเจริญนะเขาเรียกว่าเป็น บุญนะ เป็นบุญเป็นบุญกิริยาวัตถุ ทานมัยศีลมัยภาวนามัยสามประการนี้ ทางแห่งกุศลนะเป็นทางแห่งความเจริญ พวกเราก็บำเพ็ญไปตามโอกาสตามกำลัง ใครอยู่ใกล้หรือสะดวกหน่อยก็มาบ่อยๆนะมาอยู่เรื่อยๆเรามีโอกาส ดีกว่าคนอื่นเขาเราก็มาให้เป็นประจำ นะคนอื่นทางไกลนานๆก็จะได้มาทีเขาก็ไม่อยากเสียโอกาสนะเขาก็ทำเต็มที่ของเขา นี่อันนี้ก็ถือว่าเราใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ปกติวันหยุดเราเราก็จะไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนไป หาที่กินที่เที่ยวอะไรต่างๆแทนที่จะได้พักผ่อนกลายเป็นเหนื่อยกว่าเดิมนะ พอ พอหมดวันหยุดแล้วไปทำงานนี่แทบจะไม่มีแรงจะไปทำงานแล้วมันเหนื่อยแล้วเที่ยวซะเหนื่อย เออ ไม่ได้หลับไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ แต่ว่าวันหยุดจริงๆเราก็ให้หยุดพักกายพักใจ นะหาความสงบใส่ตัวบ้างนะชีวิตเราล่วงเลยมาถึงขณะนี้แล้วความสุขภายนอกเราก็ผ่านกันมาไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ แต่ภายแต่ความสุขภายในเนี่ยเรายังน้อยอยู่ยังขาดอยู่ตรงนี้เราก็พยายามเติมนะเติมความดีเติมความสงบสุขให้กับจิตใจของตัวเราเองนะมันจะได้มีกำลัง นะไปสู้งานต่อไปนะอันนี้ก็คือ นะบทบาทหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธ นะ นี่ก็เริ่มมาตั้งแต่วันที่ห้าแล้วนะพระอาจารย์ก็รับแขกญาติโยมมาตั้งแต่วันที่ห้า ห้าหกนี่จะหนักหน่อย <laughs> ญาติโยมจะเยอะหน่อยพอวันนี้เริ่มเบาแล้วเริ่มนิ่งแล้วแต่พรุ่งนี้ก็จะเริ่มอีก <laughs> วันที่เก้า เก้าอีกก็ไม่เป็นไร อยู่ได้ก็อยู่ไปสู้ได้ก็สู้ไป นะโยมยังดียังมีโอกาสกลับไปบ้านบ้างเนาะ อาตมาอยู่แต่ <laughs> ไม่รู้จะไปหลบที่ไหนเหมือนกันเนาะเออหลบเข้าป่าก็ต้องออกมาอยู่ดี โยมยังมีโอกาสแวะกลับไปพักผ่อนที่บ้านนะหลบได้อยู่ เออ โยมนี่ก็ทิ้งพระทิ้งเจ้าไว้เนาะต้องขอบคุณมากๆที่ <laughs> เออ เก่งมากรู้จักหลบหลีกรู้จัก เออหลีกเลี่ยง เออตรงไหนมีภัยหลบเลี่ยง เออ ก็ถูกแล้วเรามีปัญญาก็ต้องอย่างนั้นนะโยมผู้มีปัญญา ต้องรู้จักหลบจักเลี่ยง เอออันไหนอันดีเราก็ไป <laughs> แต่ไม่เป็นไรเราก็ยังกลับมาให้กำลังใจกันเหมือนเดิมนะยังมีภารกิจอยู่วันนี้พรุ่งนี้ แล้วก็วันที่สิบก็ค่อยแยกย้ายกันไป ก็ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ก็จะมีครูบาอาจารย์ท่านเดินทางมา จากจังหวัดสระแก้วนะมีใครรู้จักท่านบ้างไหมพระอาจารย์ปริญญา พระอาจารย์กลางนะ ก็เป็นพระที่ท่านแสดงธรรมได้ดีอีกรูปหนึ่ง ถ้ามีใคร ไม่เคยได้ยินได้ฟังก็ให้มาร่วมนะฟังเทศน์ฟังธรรมกันพรุ่งนี้เวลาสองทุ่มนะหลังจากทำวัดเย็นเสร็จ นะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วแหละนะพวกเราถ้าอยู่ใกล้ก็อย่าได้พลาดก็แล้วกัน นะมาร่วม มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกันนะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้สำหรับผู้ที่จะเดินทางวันนี้ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยมีบุญรักษา ไปจนตลอด หนทางเส้นทางกลับบ้านญาติโยมที่อยู่ที่นี่ก็ขอให้โชคดีมีชัยเช่นเดียวกัน คิดหวังสิ่งใดก็ให้มันสำเร็จสมความปรารถนา ครูบาอาจารย์ก็ขอให้มีความเจริญในศีลในธรรมมีอายุมั่นขวัญยืนเป็นหลักเป็นกำลังใจให้กับศรัทธาศิษยานุศิษย์ ตราบนานเท่านาน ขอเจริญพรทุกทุกคนเด้อ สาธุสาธุสาธุ ตั้งใจรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนารโสยธามานิโชติราโสยธา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังอายุโทภรโททิโร วันนโทปฏิภาณโท สุขัสสะทาตเมธาวีสุขังโสอธิคัจฉติ อายุงทัตวาพลังวันนะสุขันจะปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปัจฉติติภวตุสัพพมังคลัง คันดุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเต สาธุสาธุบุญรักษาทุกท่านทุกคนความสุขความเจริญ เดี๋ยวพระท่านจะออกไปรับภัตตาหารข้างนอกนะญาติโยมก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยรับต่อจากพระ ให้พระท่านรับก่อน ไปรอข้างนอกก็ได้หรือว่า รอแป๊บหนึ่งไม่นาน วันนี้มีเจ้าภาพลงทานมาทำอาหารถวายพระหลายๆคนขอโมทนาบุญด้วย เจ้าเล็กเจ้าใหญ่ได้หมด <laughs> เออโมทนาบุญด้วยจากพิษณุโลกเขาก็มาทำตั้งแต่เมื่อคืน เออตั้งใจมาทำบุญ เออ อ๋อ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ดีแล้วดีแล้ว อืม กี่ชุด สามสิบเล่ม อ๋อ ดีแล้วดีบางทีบางทีเขาขอกลับไปด้วยก็มี แต่ก็ไม่เป็นไรเผื่อไว้ อ่า รักษารักษาโมทนาบุญด้วย เดี๋ยวโยมเอา ผู้ชายไปไหนหมด บอกให้เก็บของไว้ข้างหลัง
เราจะจับไม่ได้ใช่ไหม ไม่กลัวนะ ไม่กลัวเลย หนังสือ อันนี้นะ ครับ หนังสือไปด้วยใช่ไหมครับผมว่าไว้นี่ก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปหาภาษาเลย สองข้างๆไปเลย
กำลังจะทำโทษ ทำเองหันบ่เราบ่ได้ทำบ่คัก คิดบ่ได้เลยปล่อยให้หลวงพ่อตอบ ครับ ผมว่าภาษา
หน้าว่างเนาะ อ่า หลังจากที่พระรับภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วก็เชิญญาติโยมอุบาสกอุบาสิการับอาหารต่อได้เลยนะ เออรับอาหารต่อได้ รับประทานได้บริโภคได้ตามสบาย เออ เชิญเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ สูงอายุก่อนก็จะดีนะเออ ให้เกียรติผู้สูงอายุ รับก่อนเลย ผู้ใดรับก่อนก็เผื่อให้คนหลังด้วยด้วยล่ะเออ เออเผื่อเอาแค่พอดีอิ่มของเราก็พอแล้วอิ่มเดียว ค่อยไปต่อเออ
ครับเชิญครับทางนี้ครับสวสว เป็นสวจะเป็นสวเองเด้อ เมื่อวานนี้มีมีชุดเข้ามาเดินสายไฟให้ด้วยนะ
ใช่ เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
มีถ่ายรูปไหม
ไม่ได้ถ่ายเลย
ไม่มีคนถ่าย
ก็ถ่ายรูปตอนเสร็จก็ได้แล้วก็ตอนเขากราบลาอาจารย์ก็ถ่าย ขอบคุณเขาหน่อยก็ดี
แนวผลไม้ด้วย
ลืมถ่าย
นี่ไง
ถ่ายตอนเสร็จก็ได้เขา เดี๋ยวถึงเสร็จ
เออเข้ามารับ ขนมจากพระต่อนะยังยังมีอยู่เกรนก็ได้เกรน เข้าเข้ามา
โอ้เป็นประมาณเลย
ใหญ่ก็แล้ว
เขาจะกินหมดไหมเนี่ย
อายุไม่เข้าไม่เห็นไม่ค่อย
ปีละครั้ง ปลอดสารแน่นอนตอนนี้ไม่มียาแน่ ตอนนี้ปลอดสาร หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งจะออกแต่ฤดูหนาว ออกขมๆนิดนึง ถ้าจริงๆไม่ขมเท่าไหร่ ขมมากกว่า ไม่ดีเลย กลัวมาไม่ได้